เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ลายเซ็นของศิลปินในดวงใจจะอยู่บนเบสของร้อยแก้วแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
หนูก็จะให้พี่เขาเซ็นเสื้อหนูเลยด้วยซ้ำ
เซ็นเสื้อเลยเหรอครับโอ้โหหนูรักเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นสีดำแล้วกันจะได้คุมโทน นี่แหละ
สวัสดีค่ะทุกคน คือวันนี้นะคะร้อยแก้วได้มาเจอพี่ไฮกับพี่เซนร้อยแก้วก็เลยจะเอาเบสเนี่ยไปให้พี่ไฮกับพี่เซนเซ็นให้ร้อยแก้วหน่อย
โอ้โหป้าก็เตรียมมาให้แล้วเบสหนูจะต้องมีรอยแบบลายเซ็นอย่างนี้แล้วเก็บตลอดไปอย่างนี้นะ
จะเก็บตลอดไป
หมายความว่าตัวใหม่ก็จะไม่ซื้ออย่างนี้ใช่ไหม
ตัวใหม่จะไม่ซื้อจะเอาตรงนี้ตลอดไป
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่แต่ถ้าตัวใหม่มาซื้อก็สกรีนลายเซ็นมาแปะไว้
พัง คือตอนนี้พี่ไฮพี่เซนเขา อยู่ข้างหลังเราเนี่ย เขาเดินอยู่ตรงนู้นเห็นปะ แต่ว่า เราจะต้องเดินมาก่อนเพราะว่าเราจะต้องไปทำอะไรครับ
เพราะว่าเราจะต้องไปเตรียมเบส
เซ็นเบสไหมเขาเซ็นปากกามียัง
มีแล้ว
ปากกาก็มีแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ลายเซ็นของศิลปินในดวงใจจะอยู่บนเบสของร้อยแก้วแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่เลย
ร้อยแก้วต้องเก็บไว้ให้ดีนะเบสอันเนี้ย
เลยเก็บไว้ให้ดีจะรักษามาตลอดไป
เอาไงร้อยแก้ว ไปเอาเบสก่อน
ใช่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  ไปเอาเบสให้พี่ไฮกับพี่เซนเซ็นกันเลยดีกว่า
เขายังไม่เดินออกมา
ใช
เรามาร่อขนาดนี้ก็รอเป็นนานเลยสิ
ไม่เป็นไรหนูรอได้
จริงป่ะ
จริง
อันนี้ถือรอได้นะ
หนู
โอ
Okay.
รอได้ป้าปากกามายัง
เคโอเค เฮ้ย ป้าลืมไป
ฮะ
ป้าเอาไปเตรียมให้แล้วนี่หว่า
เห็นไหมหนูบอก
ป้าไปวางไว้ในห้องใช่ใช่ใช่เดี๋ยวก็หาไม่เจอฮาอีก ตอนนี้พี่ไฮพี่เซนอยู่ที่ห้องแต่งตัวเห็นไหมแล้วดูเนี่ยน้องๆเสื้อเหลืองเนี่ย เขายืนรอถ่ายคู่ศิลปิน
ใช่
เขาคงชอบเนาะ
หนูก็ชอบ
อ่ะนั้นเราไปรอที่ห้อง ของเราดีกว่าจะได้เอาเบสให้เขาเซ็น
ใช่หนูตื่นเต้นมากเลยอยากแบบไม่เคยมีอะไรไม่เคยแบบมีศิลปินคนไหนที่ชอบขนาดนี้
ป้ายังเคยเลยเอาแผ่นไอเนี่ยอัลบั้มซีดีอ่ะไปให้พี่ตูนเซ็นที่สนามบอลจำได้ปะ
อ๋อจำได้
แล้วร้อยแก้วก็จะเอาเบสเลยนะ
หนูจะเอาเบสเลยเพราะว่าพี่เซนเขาเล่นเบส
โอเค
เตรียมเบสไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่คือเบสของหนูนะ
ก็ให้คนนึงเซ็นตรงนึงแล้วอีกคนนึงเซ็นตรงนึง
ตรงหนึ่งตรงหนึ่งใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวอะไรก็ลองถือขึ้นมือดิ
ก็เพราะว่ามันจะบังแค่สองตัวนี้ไง มันจะบังแค่อันนี้เดียวแต่สองอันนี้ไม่บัง
อ๋อตรงนี้มือเราจะสีใช่ไหม แล้วหนูก็จะทำไงให้เขาเซ็นตรงนี้คนนึง
ใช่
แล้วคนนี้คนนึงเลือกให้เลยได้ไหม เดี๋ยวลองให้เขาเลือกเองแล้วกันเนาะ
Okay.
ได้ไหม
ได้
แล้วพอเซ็นเสร็จปุ๊บเราก็ขายตัวนี้ประมาณสัก40,000นะไหม มีราคาแล้วนะ
ผมไม่ขายอ่ะจริงๆ
ก็เซ็นปุ๊บมีราคาก็ขายเลยไงลูกขายตอนมีราคาไง เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับตอนนี้ก็
หนูอยากเก็บเอาไว้
เราให้เก็บ ลายแก้วปากกาสองสี ให้พี่เขาเลือกกันเองเหมือนเดิม
ใช่
หรือว่าไง
ให้เขาเลือกเอง
ไฮเซนเซนไฮอย่างงี้ใช่ไหม
ให้เขาเลือกกันเอง
ให้เขาเลือกกันเองด้วยกลับบ้านไปจะได้มีกำลังใจเล่นเบสหน่อย ดีนะไม่ชอบกองด้วยป้าขนกองมาให้เซ็นคงไม่ไหว ไม่ต้องแล้ว
หนูก็จะให้พี่เขาเซ็นเสื้อหนูเลยด้วยซ้ำ
เซ็นเสื้อเลยเหรอครับโอ้โหหนูรักเขาขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเซ็นปุ๊บป้าก็ไม่ได้ว่าเซ็นปุ๊บเสื้อตัวนั้นก็ 7,000 ป้าขาย 7,000
เซ็นเลย
เซ็นเลย เอาแล้วแก้ว ไปไปมาพี่เขาขับรถออกไปแล้ว
ฮะไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ยังอยู่ใช่ไหม โอ้ถ้าขับออกไปทำไงดีอะแล้วแก้ว ป้าวอเรียกตำรวจเรียกไล่จับไปเลยดีไหม
ฮะ เซ็นก่อนแล้วค่อยไปนะ
เอาถือมาดีๆ
อย่างน้อยก็ได้ก่อน
อ้าวศิลปินในดวงใจนะอ่ะให้พี่เขาเซ็นได้เลยลูกพี่เขานั่งรออยู่แล้ว อ๋อไม่ใช่คนละคนเหรอ อ่ะเชิญครับ
อยู่มาช่วยเปิดหน่อยดิให้
เอาเข้าไปที่ โอ้โห ให้ใครดีอะเราจำหน้าไม่ได้คนนู้นป่ะไม่ใช่เนาะอ๋อไม่ใช่เผื่อน้องเยอะ
ได้เลยครับผม มาเลยครับ
เขาบอกว่าอยากให้พี่เป็นคนเลือกเอง
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมฮะ
เอาตรงไหนเลยครับเดี๋ยว
เป็นสีดำแล้วกันจะได้คุมโทน
อันนี้มีสีน้ำเงินอีกด้านหนึ่งนะครับ
ตรงไหนโดนน้อยสุดตรงนี้
คิดเหมือนกันเลยน้องแก้ว
จะได้อยู่นาน
อ่ะฮะ อ่ะได้อยู่ครับแล้วก็อีกคนนึงจะตรงไหนดีครับ
ๆโอเค
เบสตัวนี้จะมีราคาแล้วใช่ไหมครับสามารถที่จะขายขึ้นมา
แบ่งผมด้วยนะฮะ
โอเคครับตอนนี้เขาทำเพลงอยู่เพลงหนึ่งครับ กำลังให้คนทำเพลงให้
เอาครับนะ ลุยเลยลุยเลย
ก็อยากให้เขาได้ทำ ขอบคุณมากครับพูดหน่อยสิครับทำไมหนูเงียบจังวันเนี้ย
เนาะ
ขอบคุณนะครับรู้สึกว่าทั้งสองคน friendly กับร้อยแก้วมากขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเบสนะครับ
ครับผมไม่ได้ให้พี่เขาไปเลยนะ
เอาไปเว
ค่ะ
ขอยากไลฟ์ซะแล้วเหรอ บ๊ายบายเจอกันครับพ่อสวัสดีครับ